เอานะฮะสวัสดีทุกคนกันนี่นะฮะก็ยินดีต้อนรับนะฮะทุกคนนะฮะสู่ใครไม่รู้นะฮะเอาอย่างไงแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่าเรา เริ่มต้นใหม่นะฮะเราจะเรียกเราจะไม่ได้ชื่อว่า White Hunter อีกต่อไปวันนี้เราจะมาเริ่มต้นใหม่นะฮะตอนนี้อยู่กับผม James นะฮะ James ก็บอกไปอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งนะฮะหมดแล้วฮะ Xshot ไม่เล่นอีกแล้วนะฮะถ้าสมมติว่าถ้าเลิกเล่น Xshot นี่แล้วถ้าตั้งยังตั้งชื่อไว้อย่างนั้นก็คือ ไม่อะ คือแบบ คือแบบตั้งชื่อแล้วเนี่ยคือแบบมันคือยังไง ไม่งั้นมันจะตัดไม่ขาดฮะไอสิ่งที่เรียกว่าเทพทูเนี่ย ไม่งั้นผมก็ต้องเป็นเทพทูต่อไปต้องมาเติมเงินให้พวกมึงดูอะไรแบบนี้อีกต่อไปแบบนี้ไม่เอานะฮะขี้เกียจคือไม่มีตังค์แล้วนะฮะขี้เกียจเล่นด้วยนะฮะ วันนี้ก็ วันนี้เราก็จะมาเอ่อมาทำอะไรกันเลยวันนี้เรามาแนะนำ mod เงานะฮะสำหรับคนที่ชอบเล่น mod เงาสเปคคอมแรงอะไรอย่างนี้บ้างเอออะไรนี้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้นะคือคนที่ได้มาคราฟส่วนใหญ่มันก็ถ้าเป็นกลุ่มประมาณเราเนี่ย ประมาณแบบประเทศไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกประมาณแบบเด็ก เด็กนะไม่ได้บอกไม่ได้ด่าว่าเป็นเด็กกระโปรงอะไรนะแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่เล่นส่วนใหญ่คือเด็กเฉยๆ ผู้ผู้ใหญ่เล่นไม่ได้ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้แปลว่า <coughs> คือไม่ได้ด่านะ คือบอกเฉยๆว่าเด็กส่วนใหญ่คือส่วนใหญ่เด็กชอบเล่นนะโอเค นะฮะ <coughs> คราวนี้มาดูสเปคคอมกันก่อนนะฮะ อย่างอื่นนะฮะตอนแรกฮะ ของผมก็คือ Core ไอ ห้า สามสามสามศูนย์นะฮะซึ่งตัวนี้เป็น ซี พี ยู เมื่อตัวเมื่อประมาณสองปีที่แล้วประมาณ สองพันสิบสี่ ประมาณก็คือเป็น generation ที่สามนะฮะ ส่วน Mainboard นะฮะก็คือ ASRock แซด เจ็ดเจ็ด Extreme สาม ตัวนี้ก็เป็นคือเป็นคือมันเป็นของเก่าอะ ตอนนี้ก็คือคนเขาเล่น Generation สี่ ไม่ก็ Generation หก ไปแล้วเขาเล่นอะไรนะ ไอ พวกแบบ ซี พี ยู พวกพวก Core เซเว่น พวกหลักหก นะ ไม่อีกทีก็คือพวกหลักห้าก็จะเป็น Core เซเว่น Extreme นะฮะแต่ว่าคราวนี้ ของเราเนี่ยมันเป็นเครื่องเมื่อสมัยก่อน คอมมันก็จะประมาณนี้ต่อมานะฮะก็แรมนะฮะก็ทั้งหมดเนี่ยสิบสองกิก ซึ่งรวมแล้วสิบสองกิกนี้ก็คือเป็นอันนึงเป็น Corsair นะฮะ Vengeance แปดกิกอีกตัวหนึ่งก็คือ G-Skill นะฮะสี่กิกแบบธรรมดาก็ไม่ได้เน้นอะไรมันมากแต่ว่าบิตพวกถ้าเป็นบิตพวกอะไรอะพวกเอ ขนาดบัสของมันนะฮะก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งคนส่วนคือมันเป็นคือมันสำหรับคนที่เล่นเกมแบบส่วนใหญ่เขาใช้กันคือไม่ได้เอาแบบแรงมากอะ โอเคแต่ว่าสิบสองกิกมันก็เยอะแล้วไงนะแต่ปัญหาคือการที่เราแรมเราจะทำงานได้แบบลื่นแบบให้ได้เสถียรเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะต้องซื้อแบบพวกแบบสี่กิกมาเป็นคู่กับแปดกิกมาเนี่ยมาเสียบช่องเป็นคู่นะฮะมันจะได้แบบแบ่งการทำงานของแรมเครื่องจะได้ไม่ทำงานหนักมากเกิน แล้วก็ส่วนการ์ดจอนะฮะก็เป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์นะฮะซึ่ง ซื้อมาก็คือแบบรู้สึกว่าถ้ามาใช้ mod เงาแบบนี้มันก็คุ้มค่าอยู่ได้ จี ที เอ อะไรเงี้ยมันคุ้มค่าปัญหาคือคนส่วนใหญ่ที่ผมเล่นด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ก็เล่น L นะฮะ เล่น L ไม่ก็ Counter ไม่ก็ พี บี เอ วี เอ เกมใน Garena หมดเลย คืออยากหาคนเล่นประมาณแบบพวกเกมแบบที่แบบใช้กราฟิกสูงหน่อย พวก จี ที เอ บ้างเอย ไอพวก พวกอะไรนะ ที่มันมีเกม พวก Battlefield อะไรอย่างเงี้ย ไม่ก็ Minecraft ก็ได้เนี่ยไม่ได้ห้ามกันเพราะว่ามันเป็นเกมแท้นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้ส่วนเรื่อง power supply รายละเอียดอื่นๆค่อยไปว่ากันอีกที เพราะว่า เพราะว่ามันไม่ใช่รายละเอียดที่ที่แบบจำเป็นนะฮะ สลับตอนนี้สลับตอนนี้นะสลับตอนนี้ เพราะว่าเราไม่ได้มาบอกว่าสเปคคอมเราแรงขนาดไหน แต่ว่าเรามาบอกว่าสเปคคอมที่ใช้ทดสอบเงาเนี่ยคือประมาณนี้ ซึ่งตัวที่เราใช้อยู่เรียกว่า KUDA Shader นะฮะ KUDA Shader นี่มันเป็น น่าจะเป็น mod เงาที่ทำออกมาแบบสมบูรณ์มากที่สุดแล้วนะฮะ แต่ว่าอาจจะยังไม่สวยเท่าไอ้พวก SEUS พวก Sonic Aether Unbelievable Shader อะไรอย่างนี้ เนี่ย คือมันทำออกมาสมบูรณ์แบบไม่มีบั๊กแล้วไง เวลาเข้าถ้ำไปบางที ใช้ SEUS เนี่ยก็คือแบบ ยังมีประมาณแบบแสงเล็ดลอดเข้ามาเลยฮะ เวลาดำน้ำก็คุณก็จะประมาณนี้ mod เงาทุกชนิดนะฮะ เวลาถ้าสมมติว่าคุณอยู่ตอนกลางคืนเนี่ย แล้วถ้าคุณถือ torch เนี่ย แสงมันจะอยู่รอบๆตัวคุณเลย ถามว่ายังไง คราวนี้เราไปปรับ time set ฮะ time set หมื่นหก คราวนี้ถือ torch ครับ นี่เห็นไหม เป็นไงสอง สองแสงเลยนะฮะ ตอนนี้ frame rate ตกประมาณ สี่เก้ากว่า <laughs> ห้าสิบ กว่า มันก็ถือว่ายังเป็นมาตรฐานอยู่ฮะ แต่พวก สามสิบ มันเริ่มแย่แล้วนะฮะ เนี่ย ก็ยังโอเคอยู่ ปุ๊บ ใช้ action ถ่ายนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ Fraps ถ่าย ถ้าใช้ Fraps ถ่ายมันจะกินพวก CPU เยอะพอสมควร ส่วนถ้าเป็น Shadow Play เนี่ย มันก็จะประมาณประมาณว่าเล่นไปได้สักพักหนึ่งถ้าในเกมลื่น เดี๋ยวแต่ในคลิปไม่เสือกกระตุกอะไรอย่างงี้ นะ มันไม่ชอบครับ มันไม่พอดี นี่ฮะ ตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้ของคิวด้าจะมองพอมองเห็นชัดอยู่ เนี่ย ซอมบี้หน้าโง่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  ลงน้ำฮะ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตอนพวกคิวด้าก็จะประมาณนี้ เนี่ย เป็นไง แล้วถ้าฝนตกอ่ะ เออ ใช่ ลืมไปเลยฮะ เรียกฝนมาฮะ รู้สึกว่าดินแดนส่วนนี้จะไม่ฝนตก เนี่ย ต้องอ้อมมา <laughs> นี่ฮะ เวลาฝนตกพวกเนี้ย ดูสังเกตพื้นดูดี พื้นดูดีๆนะฮะ เห็น spider ไหมฮะ เห็นแมงมุมไหมฮะ เนี่ย ทรายสะท้อนได้ฮะ มันเป็น คือเขาทำมาแบบ ให้แบบมันดูดีอ่ะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ พื้นแบบหลังฝนตกอะไรเงี้ย เห็นไหมฮะ เงาสะท้อนของเนี่ยฝนเนี่ย skeleton อะไรเงี้ย คือทำออกมาแบบใส่ใจรายละเอียดอยู่นะ ของ KUDA แต่ว่าคราวนี้เออเรายังไม่ได้ลองของตัวอื่นบ้าง อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้น ความจริงมีเยอะกว่านี้ ผมลง mod เงาไว้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สาม ชนิด ก็จะมี Chocapic ตัวหนึ่ง แล้วก็มี Continuum อีกหนึ่ง แล้วก็มี Sonic Aether ตัวหนึ่ง ส่วนตัวนี้มันยังเป็นเวอร์ชั่นเก่านะฮะ ตัว Sil Serial Vibland อะไรแบบเนี้ย มันคือผมยังหาแบบตัวเวอร์ชั่นเต็มยังไม่เจอ ไม่รู้ว่าไปหาที่ไหน ใครมีลิงก์โหลดก็ฝากไว้หน่อยละกัน แต่ว่านี่คือ channel ที่เพิ่งเปิดใหม่นะฮะ ตั้งไว้ว่า J_Oyl Jaa제외자 นะฮะ แต่วันนี้ผมชื่อเจมส์นะฮะ <laughs> โอ้เรียกตัวเองซะขนาดนี้เลย โอ้ตาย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 โอเค คราวนี้เอ่อลองไปลองของอื่นบ้างฮะ แต่ว่าต้องปิดก่อนกลัวไอ้เกรงว่ามันจะไปแบบขัด แล้วทำให้แบบสเปคคอมแบบ คือแบบมัน error อะไรแบบเนี้ย <laughs> เข้าใจไหมกลัวมันกลัวกลัว error แล้วแม่งแบบต้องหลุดแล้วแม่งต้องเข้ามาเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยโอเคนะแป๊บนึง คงจะไม่มีอะไรเทียบเท่าได้กับบางตัวเนี้ยอย่างเช่นของ SEUS เนี่ย ของ ดี โอ เอฟ นะฮะ ดี โอ เอฟ ก็คือ Deep on Field ซึ่งไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่นั่นแต่ว่ามันจะทำให้ภาพมือคุณเบลอเวลาคุณโฟกัสไปจุดๆหนึ่ง แล้วภาพที่เราไม่ได้โฟกัสไปมันจะเบลอนะฮะ นี่ฮะ มันจะทำออกมาอย่างนี้ น่ากลัวไหมล่ะมึง คือ SEUS เนี่ย มองเห็นนะ เป็นสีเทาเลยฮะ โลกใบนี้แบบเหมือนจะไม่มีสีสันเวลาตอนกลางคืน แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปปรับ time set เจ็ดพัน ถ้าคุณไปอยู่ตอนกลางวัน อย่างนี้ ฝนตกแล้ว แต่ว่าน้ำ น้ำ น้ำ น้ำของ ของ SEUS นี่คือแบบ โคตรสวย ลงไปก็จะประมาณนี้ มองเห็นเนี่ย เห็นไหมฮะ เหมือนแบบว่าโลกใต้ท้องทะเลมันสว่างมาก คุณรู้สึกดีไหมล่ะ <laughs> เอ้า แค่นี้ก็ไฟไหม้เนาะ โอเค Weather clear ฮะ เราจะได้ส่องดวงอาทิตย์กันสักที โอ้ แรงจ้า ท้องฟ้าก็เมฆ texture ออกมาทำออกมาดีมาก อันนี้คือ Sonic Aether นะฮะ ก็จะประมาณนี้ อ้าว แล้วทำไมมึงไม่ใต้ ไม่โดนเผา เพราะว่าดวงอาทิตย์ไม่ได้อยู่ตรงนั้น ยังเป็น mod ที่ยังไม่สมบูรณ์อยู่นะฮะ นี่ฮะ ดูน้ำตรงนี้ เทียบกันดูแล้วเนี่ย มันสวยไหมล่ะ สวยไหมฮะ SEUS ด้วยสเปคคอมที่แรงกล้าขนาดนี้ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราเดินเดินไปเรื่อยๆนะฮะ ดูสิฮะ หญ้า หญ้า mod เงาทุกอันเนี่ย หญ้าพลิ้วอยู่แล้วฮะ ดังนั้นก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไร เนี่ยชอบซีชอบซีเอสตอนตอนแบบกลางวันนะ พวกโซนิเอเธอร์พวกเนี้ยมันแบบ น้ำมันสวย สีหญ้ามันชีวิตมันแบบสดใสมากเวลาตอนกลางวัน แต่ตอนกลางคืนแบบโคตรมืดแล้วก็น่ากลัวมากครับ ดังนั้น สำหรับใครที่ชอบโลกของตอนกลางวันก็แนะนำตัวนี้เลยนะฮะ <laughs> โลกของตอนกลางวันด้วยนะ มันไม่มีโลกของตอนกลางคืนเลยเหรอวะ ไอ้ mod เนี้ย <laughs> ปุ๊บ นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร จุอู้เย่สามร้อยหกสิบองศาจำลงมา โอเคฮะ ของ ซี เอส ก็จะประมาณประมาณนี้ เนี่ย น้ำใสกิ้งมองลงไปด้านล่างเห็นชัดเจนเลยนะ โอเคครับ เปลี่ยน mod เงาฮะ ก็ของตัวต่อไปที่เราจะลองใช้น่าจะเป็นของ Continuum นะฮะ เนื่องจากว่ามันมันไม่ มันไม่ใช่แบบ คือพวกนี้พวกที่เขาพัฒนาตัว mod เงาตัวนี้เขาเปิดเว็บไซต์ของตัวเองนะ มันก็เลยยังไม่ค่อยมีใครรู้จักว่า mod เงาตัวนี้มันดีขนาดไหน เดี๋ยวเราจะไปลองกันฮะ ของ Continuum คุณจะรู้สึกได้ถึงสิ่งที่เรียกว่า แสงบนโลกอาทิตย์ของเราจริงๆ ถ้าคุณลองส่องพื้นดูแล้ว สีมันใช่เลย บรรยากาศถ้าสมมติว่าคุณไปเดินอยู่แถวยุโรปนี่ แล้วไปเจอทุ่งหญ้าอะไรแบบนี้ คือใช่เลยนะ สำหรับมันมันก็เป็นความคิดสำหรับผมอะไรนะ <laughs> มันโนไปเรื่อยเปื่อย โอเค แต่ว่ามันก็บอกก่อนนะว่ามันก็สวย สวยอยู่ อาทิตย์ยามยามบ่าย เนี่ยดวงอาทิตย์ยามบ่าย ลงมาในน้ำเป็นไง เนี่ยฮะ ลงมาในน้ำ โอ้โห คือแบบ โคตรอลังการ ชอบมาก แต่ frame rate บอกกันนะ Continuum เนี่ยสำหรับผมเนี่ยกินสเปคเยอะสุดนะฮะ การทำงาน CPU ค่อนข้างหนัก แต่ว่าถ้ามาดูสังเกตจากตรงน้ำน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็ทำออกมาสมจริงอยู่บางบางส่วน แต่ถ้าสมมติคุณมองลงไปเนี่ย คุณไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ คุณไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ ลงไปนะฮะ คุณจะไม่รู้ทันทีเลยว่าถ้าคุณลงมาแล้วคุณคุณจะขุดหาหินนี่ แล้วคุณหยิบเครื่องมือผิดเนี่ย ไม่ได้เลย มันก็จะเป็นอันนี้คือแบบ ข้อเสียของ Continuum เวลาส่องน้ำนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่เคยลองเข้าไปที่มืดๆแบบอย่างเช่นใน dungeon อะไรนี้เลยเนาะ รู้สึกว่าตอนนั้นเห็น dungeon ที่หนึ่งแต่ว่าอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไงนี่ไงแถวนี้แถวนี้แถวนี้เป็นอุโมงค์ฮะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นอุโมงค์เชื่อมต่อกันเนี่ยฮะมันยังเป็น mod เงาที่ยังไม่ยังไม่สมบูรณ์เห็นไหมฮะมัน bug อย่างนี้หันมาอย่างนี้ แสงมันเสือกส่องเสือเลย แต่ของ KUDA ไม่เป็นฮะ KUDA คือ mod เงาที่ทำออกมาได้สมบูรณ์ที่สุดแล้ว ผมก็เลยพูดไว้อย่างนั้นไงฮะ เห็นไหมฮะมันจะมีออกมาเป็นรอบๆเรื่อยๆอย่างนี้ เนี่ย เข้ามาในที่มืดก็ น่ากลัวนะฮะ โอเคแต่ว่าแสงอาทิตย์ยามบ่ายแรงมากฮะ แต่คราวนี้เรายังไม่ได้ลองทาเซตเจ็ดพันเลยถ้าสมมุติว่าเนี่ยถ้าเป็นยามเช้าล่ะยามเช้าก็ประมาณนี้เลยฮะมันไม่ เหมือนคนอยู่บนโลกของโลกแบบโลกจริงๆเลยถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ย Continuum นี่คือแบบ เป็น mod เงาที่สวยมาก คือคือสวยที่สุดอะสำหรับผม เมื่อกี้บอกไว้ว่า ซี เอส เป็นอะไรนะเกิดการนอกใจ mod เงาตัวเก่าขึ้นนะ <laughs> โอ้ นี่ฮะก็ขอ Continuum Continuum นะจะเป็นอย่างนี้ เรียกมันให้แบบเรียกให้มันแบบดีก่อนคราวนี้ของเรามาที่เราจะลองใช้ก็คือของ Chocapic นะฮะ ของ Chocapic เดี๋ยวเป็นแบบ Extreme นะบอกก่อนนะฮะว่ามันยังดีอยู่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสักพักหนึ่งนะของ Chocapic จะออกมาแนวประมาณ ออกมาเป็นโทนเย็นแล้วก็สดใสสักนิดหนึ่งนะฮะ ของแต่รายละเอียดเรื่องน้ำอาจจะทำไม่ค่อยแบบดีสักเท่าไหร่แต่ดวงอาทิตย์ดีคือแบบ เหมือนแบบเหมือนคุณเข้าไปอยู่ในโลกของการ์ตูน ซะมากกว่าแต่มันก็แล้วแต่คนนะตัวนี้ Chocapic ดีบอกก่อนนะฮะว่ากินสเปคน้อยพอสมควรไม่ได้กินสเปคเยอะมากขนาดนั้น ไม่ได้กินสเปคเยอะเหมือนพวก ซี เอส พวก Continuum นะฮะแต่ว่าแนะนำว่าพวกนี้ถ้าเล่นคอสามนี่คือเล่นคือแบบไอ้พวกนี้ก็เล่นปรับสบายอยู่ ถึงจะเป็น Extreme ก็ตามนะ ลงดำน้ำไปก็จะเหมือนประมาณ Continuum เหมือนกันก็คือถ้าลงไปลึกๆแล้วถ้าไม่มีแสงทำไม่ได้ความจริงมีสิ่งที่ประหลาดมากที่สุดในโลกนะฮะเมื่อคุณลงไปในน้ำแล้วคุณถือ torch ขึ้นมา คุณจะสามารถส่องเห็นอะไรทุกอย่างใต้น้ำเลยโดยที่มึงไม่ต้องมาคอยจุดไฟแบบ <laughs> บนบก เป็น mod เงาที่แบบโคตรคือมันเป็น shader ที่แบบที่เขาทำออกมาแบบนี้แล้วก็ Chocapic น่าจะเป็น mod เงาที่ทำออกมาสมบูรณ์แบบ KUDA เหมือนกัน เพราะรายละเอียดของเขานี่ค่อนข้างน้อยฮะแต่พวกพวก ซี เอส พวก Continuum พวกนี้รายละเอียดเยอะเยอะมากนะเยอะเขาทำออกมาแบบดีแบบน้ำแบบรายละเอียดน้ำดีมากครับ แต่ดูท้องฟ้าของไอตัว Chocapic ก็รู้แล้วนะฮะว่าเขาทำมาแบบให้มาดูแบบสวยอีกแบบหนึ่งแบบเรียบง่ายนะฮะ แล้วก็กินสเปคน้อยด้วยนี่คือ Chocapic แต่ แล้วถ้าเป็น Chocapic ตอนกลางคืนละฮะจะเกิดอะไรขึ้น Chocapic ตอนกลางคืนฮะ นี่คือหมื่นหกฮะคุณจะยังสามารถเห็นแสงบนท้องฟ้าได้อยู่แสงของดวงจันทร์เนี่ยจะชัดเจนมากที่สุด ใน mod เงาเหล่าบรรดา mod เงาทั้งหลายเหล่านี้ทำให้คุณมองเห็นได้ชัดมากเหมือนแบบโดยที่คุณไม่ต้องมาคอยถือคบไฟ แต่ว่ามันจะออกจะน่ากลัวไปนิดนึงเวลาแบบบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ลองมองไปสิฮะ มันน่ากลัวอยู่นิดหน่อย แต่เขาก็ทำออกมาแบบตอนกลางคืนแบบดีเหมือนกันนะ ประจันแบบส่องแบบเนี้ยเห็นไหม นี่มันก็ mod เงาแต่ของละตัวมันก็มีเออ มันก็มีข้อดีที่ไม่ที่แบบต่างกันนะ มันไม่ได้แบบเหมือนกันไปหมดซะทุกอย่าง แต่ว่ามันก็มีข้อดีและความแตกต่างของมันอยู่แล้วนะฮะ บางทีมันก็มีข้อดีเยอะ บางทีมันก็มีข้อเสียเยอะก็แล้วแต่คนชอบแล้วฮะ ก็สี่ตัวนี้ก็แนะนำนะฮะ ก็ไว้วันหลังถ้าสมมติว่ามี มี mod เงาตัวไหนที่แบบน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาแสดงให้ดูให้ทุกคนได้รับชมกันอีกรอบนะฮะสำหรับคนที่คอมเมนต์มาขอ Xshot นะฮะในคลิปนี้นะฮะ บอกก่อนนะฮะว่ากูไม่เล่นอีกแล้ว แล้วถ้ายังคอมเมนต์อยู่อีก ก็ไม่ต้องติดตามฮะก็ดิสก็ซับก็ unsub ไปเลยนะฮะ คือ คือขี้เกียจแล้วไม่เล่นแล้วอ่ะอย่าคืออย่าเรื่องมากเข้าใจไหมไม่ใช่รถรับจ้างนะฮะคนเล่นเกมเนี่ย คนเล่นเกมให้ดูเนี่ยมันไม่ใช่รถรับจ้างนะฮะบางทีมันก็ต้องตามใจเขาเขาอยากเล่นอะไรก็เรื่องของเขานะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละนะ
Ho, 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 my.